พี่น้อง สวัสดีจ้า เช้านี้ประเทศวังหว้า ประเทศขอนแก่น ฝนตกแต่เช้า ชุ่มฉ่ำ เป็นไดทางใดฝนตกบ่พี่น้อง ชุ่มฉ่ำอีหลีเบิ่ง ข้อยว่าพายุล่ะนี่ เช้านี้ที่ประเทศขอนแก่นจ้า ออกไปไสทันใดเด้อ หาแนวกินแนวอยากกะทันใด <laughs> โอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะ ข้าวน้ำต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเด้นี่ เพิ่นถืกฝนเด้ ส่ำว่าใส่ปุ๋ยให้นะ ข้าวน้ำก็สิไคอยู่ คันว่าบ่มาแฮงเนาะพี่น้อง เอา แค่นี้เนาะจ้าเนาะ ค่อยคุยกันใหม่จ้า